สุขสันต์วันเกิดหยางมี่ปีนี้อายุเท่าไหร่ รู้แล้วบอกเลยว่าอึ้ง วันที่ 12 กันยายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 37 ปีแล้วสำหรับ นางเอกระดับตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างหยางมี่ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ทั้งสวยและดูแลตัวเองได้ดีแบบสุดๆ ขึ้นแท่นเป็นสาวสวย 2,000 ปีอีกคนแล้วสำหรับหยางมี่เข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 4 ขวบแสดงเป็นลูกสาวของโจซิงฉือ พระเอกจอมฮาในภาพยนตร์เรื่องยาจกซูคิงออฟเดกาปี 2535 เมื่อโตขึ้น ตั้งใจเป็นดารา จึงเข้าเรียนที่สถาบันการแสดงปักกิ่งเอกภาพยนตร์เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากบทก๊วยเซียง ในละครเรื่องมังกรหยกตอนศึกเทพอินทรีเวอร์ชั่นที่หวงเสี่ยวหมิงกับหลิวอี้เฟย เป็นเอี้ยก้วยเซียวเหล่งนึ่ง ปี 2549 และดังขึ้นอีกเมื่อรับบทนางเอกในเซียนกระบี่พิชิตมารหรือ Chinese Paladin 3 ปี 2552 และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com ได้รวบรวมภาพความสวยของแม่มาให้ได้รับชมกันค่ะ